นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
จากนี้ไปให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน เป็นอธิษฐานบารมีสัจจะบารมี เป็นปัญญาบารมีและบารมีทศบารมีทุกบารมี จงมารวมในจิตใจของท่านทั้งหลาย ให้เป็นมหาอานุภาพ เพื่ออธิษฐานจิตเทปูนบัวคว่ำ บนยอดพระธาตุจอมผาซึ่งนับว่าเป็นจุดสำคัญในพระธาตุจอมผาอีกจุดหนึ่ง ให้ท่านทั้งหลายว่าตาม อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพโส
สัพพโส
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
ปรมะ
ปรมะ
เจติยะ
เจติยะ
ธาตุโย
ธาตุโย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออธิษฐานจิต
ขออธิษฐานจิต
น้อมบูชา
น้อมบูชา
พระธาตุจอมผา
พระธาตุจอมผา
ด้วยการปฏิบัติบูชา
ด้วยการปฏิบัติบูชา
เทปูน
เทปูน
บัวคว่ำ
บัวคว่ำ
บนยอดพระธาตุจอมผา
บนยอดพระธาตุจอมผา
ถวายเป็นพระราชกุศล
ถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
และปวงชนชาวไทย
และปวงชนชาวไทย
ทุกหมู่เหล่า
ทุกหมู่เหล่า
รวมทั้งตัวข้าพเจ้าเอง
รวมทั้งตัวข้าพเจ้าเอง
ด้วยจิตอธิษฐานอันนี้
ด้วยจิตอธิษฐานอันนี้
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเบิกทาง
จงเบิกทาง
จักขุงอุทปาทิ
จักขุงอุทปาทิ
มีดวงตาเห็นธรรม
มีดวงตาเห็นธรรม
ญาณังอุทปาทิ
ญาณังอุทปาทิ
เกิดญาณ
เกิดญาณ
วิชาอุทปาทิ
วิชาอุทปาทิ
เกิดความรู้
เกิดความรู้
อาโลโกอุทปาทิ
อาโลโกอุทปาทิ
จิตเกิดแสงสว่าง
จิตเกิดแสงสว่าง
ให้กระจ่างแจ้ง
ให้กระจ่างแจ้ง
ในจิตใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในจิตใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นประเภท
จงเป็นประเทศ
ขิปปาภิญญา
ขิปปาภิญญา
บัวพ้นน้ำ
บัวพ้นน้ำ
พร้อมที่จะตรัสรู้
พร้อมที่จะตรัสรู้
สิ้นกิเลสาสวะ
สิ้นกิเลสาสวะ
ในอนาคตไม่นานนี้
ในอนาคตไม่นานนี้
ขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขอพุทธบารมี
และขอพุทธบารมี
ธรรมบารมี
ธรรมบารมี
สังฆบารมี
สังฆบารมี
จงเป็นดวงธรรม
จงเป็นดวงธรรม
เบิกเนตร
เบิกเนตร
คือตาใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย
คือตาใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้สว่างกระจ่างแจ้ง
ให้สว่างกระจ่างแจ้ง
ดังภาษิตที่ว่า
ดังภาษิตที่ว่า
หงายของที่คว่ำ
หงายของที่คว่ำ
เปิดของที่ปิด
เปิดของที่ปิด
ส่องประทีปในที่มืด
ส่องประทีปในที่มืด
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงประสบพบธรรม
จงประสบพบธรรม
และความสุขความเจริญ
และความสุขความเจริญ
ตลอดภพชาติ
ตลอดภพชาติ
จนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน
จนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน
อันใกล้นี้เถิด
อันใกล้นี้เถิด
สาธุ สาธุ สาธุ